สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ plus ซื้อลอตเตอรี่ plus โหลดแอปนก plus
มีใครเห็นพัสดุห้อง เอ สองศูนย์สาม บ้างไหมคะ เป็นกล่องเล็กๆ เท่ากระเป๋าสตางค์ค่ะ
ป้าสงสัยว่าห้องข้างๆป้าน่ะแอบเลี้ยงหมาค่ะ ฝากนิติอะเข้ามาจัดการทีค่ะ
ห้องอะไรคะป้าไพลิน
ห้อง เอ หนึ่งหนึ่งสาม ค่ะ ขอด่วนๆเลยนะคะ กลิ่นสาบหมาเหม็นมาก
ป้าไพลินคะ คอนโดเราไม่มีห้อง เอ หนึ่งหนึ่งสาม นะคะ
ใครปล่อยให้อีป้าโรคจิตแกเล่นมือถืออีกแล้ววะ แม่งจะหลอนกันทั้งกลุ่มแล้ว
นอนนะคะ ป้าว่างมากก็ไปเล่นขี้ไป กรุณาใช้คำสุภาพ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน และให้เกียรติลูกบ้านท่านอื่นด้วยค่ะ
อ้าวน้องเจน
พี่บอย
เจอพัสดุยังครับ
เจอแล้วค่ะ นี่พี่บอยกำลังจะออกไปทำงานเหรอคะ
<laughs> ใช่ครับผม
สู้ๆนะคะพี่บอย เจนรอฟังเรื่องใหม่อยู่นะคะ
ครับผมได้ครับ
ค่ะพี่บอย งั้นเดี๋ยวเจนไปก่อนนะคะ ค่ะ
รอติดตามนะ
ความอยากรู้อยากเห็น เป็นพฤติกรรมที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด เมื่อมนุษย์มีคำถามที่เกิดขึ้นมาในสมอง มนุษย์จะวิ่งเข้าหาสิ่งนั้นเพื่อตามหาคำตอบ แม้ว่าคำตอบนั้น จะเป็นสิ่งที่ไม่มีค่าอะไรเลย
โอเคค่ะพี่ค่ะ
โอ้ย อืม โอ้ยเหนื่อยจริง
มึงอะตาฝาดแล้วฟ้า มันไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ยกูพูดจริงๆนะมึง กูกลัวคืนนี้กูขอนอนห้องมึงคืนนึงได้ไหมอะ
โอ้ยไม่ได้หรอกมึง คืนนี้แฟนกูมานอนด้วย กูให้มึงเข้าไปไม่ได้
โอ้ยนะกูขอร้องอะ
เจน ยังคุยธุระไม่เสร็จเหรอ พี่อาบน้ำเสร็จแล้วนะ
จ้าที่รัก
นะนะ
มึง มึงใจเย็นๆ มึงฟังกู มันอาจจะเป็นแค่คนเดินละเมอก็ได้มึง คืนนี้มึงกลับไปห้องมึงก่อนเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ากูโทรหา
มึงอย่าเพิ่งเจ๊
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ใครเห็นลูกจีจี้ของป้าบ้าง ขนสีขาวใส่กระดิ่งสีชมพู หายไปเมื่อคืนค่ะ
ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าลูกบ้านที่อยู่ชั้นหกเคยเห็นผู้หญิงใส่ชุดนอนอยู่ตรงทางเดินของชั้นหกไหมคะ
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ ไม่ทราบว่าเป็นการแจ้งเรื่องคนหายหรือเปล่าคะคุณปลายฟ้า
ไม่ใช่ค่ะ คือที่หนูจะสื่อ คือผู้หญิงคนนี้เขาดูท่าทางผิดปกติค่ะ
ผิดปกติยังไงคะ
แบบว่าเป็นผู้หญิงแปลกหน้าที่ไปยืนนิ่งๆอยู่ตรงทางเดินแบบไม่ขยับตัวไปไหนเลยค่ะ หนูรู้สึกกลัวๆค่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว ยังหลอนเลย
คุณนิติคะ ช่วยหาลูกจีจี้ของป้าทีค่ะ
โกรธปะคะ
คุณปลายฟ้าพอระบุเวลาได้ไหมคะ ว่าพบผู้หญิงคนนี้ช่วงเวลาไหน
ประมาณตีสองครึ่งค่ะ
ชัดเจน ผมว่าใช่แน่ๆ
คุณนิติคะ ช่วยหาลูกจีจี้ของป้าทีค่ะ คุณนิติคะ ช่วยหาลูกจีจี้ของป้าทีค่ะ คุณนิติคะ ช่วยหาลูกจีจี้ของป้าทีค่ะ
อีป้านี่มันจะอะไรนักหนาวะ
เออ ผมจำได้ละว่าตึก เอ มีประวัตินะ
บอกแล้วว่าชั้นหกเนี่ยมีประวัติ
เออ กูได้ยินคนที่ชั้นห้าเล่าว่ามีเสียงแปลกๆดังมาจากชั้นหก
จริงเหรอวะ แล้วมันมีเสียงอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นเสียงเหมือนคนลากอะไรสักอย่างอะ เอาไปไป
มาดูครับน้อง
ครับเร็วๆครับเร็วๆครับ
ชั้นไหนครับ
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าชั้นที่หกมีคุณลุงหรือมีคนแก่ ที่ได้รับการดูแลแล้วเขาหลุดออกมาจากห้องคนเดียวหรือเปล่าครับ
คุณลุงคนไหนคะ
แกเป็นคนตัวผอมๆอายุประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ปีครับ ช่วงนี้ผมค่อนข้างเห็นแกบ่อย แกชอบออกมาเดินเวลาดึกๆแบบนี้ครับ
ไม่ทราบว่ามีลูกบ้านคนไหนที่ชั้นหกมีญาติหรือคนในครอบครัวเป็นคนแก่ท่านนี้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
เออ แล้วก็มีอยู่เรื่องหนึ่งครับ ที่แม่บ้านน่ะเคยเล่าให้ผมฟัง
สวัสดีค่ะ มาอยู่ใหม่เหรอคะ อยู่ห้องไหนคะ ไม่เสียงหกทำไมไม่
เป็นไปได้หรือเปล่าคะว่าคุณลุงแกอาจจะเปิดประตูทางหนีไฟและเดินลงไปแล้ว ประตูอาจจะไม่ได้ล็อกตั้งแต่แรกก็ได้
แต่แม่บ้านบอกผมว่าตอนที่คุณลุงเดินไปที่ประตูหนีไฟไม่มีเสียงเปิดประตูเลยนะครับ
มันจะเป็นไปได้เหรอคะ ประตูหนีไฟที่นี่ตอนเปิดเสียงดังมาก
ชั้นหกอีกแล้วเหรอครับ รอบที่แล้วก็เป็นผู้หญิงใส่ชุดนอน รอบนี้ก็เป็นคุณลุง ยังหลอนเลย
คุณนิติลองขึ้นไปตรวจสอบหน่อยไหมคะ
ผีชัวร์ชั้นหกตึกเอของจริง
ไหนวะเนี่ย
มีใครได้ยินเสียงแปลก ๆ จากชั้นหกเอบ้างมั้ยครับ
ได้ยินเหมือนกันครับ
ได้ยินค่ะ เหมือนเสียงคนลากอะไรสักอย่างเลย
ชั้นห้าก็ได้ยินครับ เหมือนเสียงเคาะอะไรสักอย่างมากกว่า คุณนิติต้องไปตรวจสอบได้แล้ว
ไปตรวจสอบเลยค่ะ อยู่แบบนี้ไม่สบายใจเลย
จากคลิปเสียงดังมาจากห้อง เอ หกศูนย์แปด แน่ๆ
ห้องที่ทำเสียงรบกวนถูกธนาคารยึดไปแล้วนะคะ
แสดงว่าคลิปนั้นต้องเป็นเสียงลากของแน่ๆ
ใช่ครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่เขาขนของออกพอดี
โทษนะครับ ลุงคนตัวผอมๆที่อยู่ชั้นหกนะ เขาเป็นญาติใครหรือเปล่าครับ
คุณนาทีเจอคุณลุงคนนั้นด้วยหรือครับ
คือเมื่อกี้ผมจะออกไปทำธุระข้างนอกอะ
ลุง ชั้นไหนครับลุงเนี่ย ลุง มาอยู่ใหม่เหรอครับเนี่ย ไม่เคยเห็นเลย ลุง
โคตรน่ากลัว
สรุปแล้วลุงคนนั้นเป็นคนหรือเป็นผีกันแน่ครับ
จะเหลือเหรอครับ
โห ดูย้ายออกดีกว่าไหมเนี่ย
คอนโดผีเฮี้ยน
หนูขอย้ายออกค่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวตรวจสอบให้นะคะ
พี่ทราย นี่พี่จะย้ายออกจริงเหรอพี่
พี่ไม่ไหวแล้วไม่ พี่ไม่ไหวแล้วจริงๆ พี่ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
เดี๋ยวพี่ทราย มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เล่าให้หนูฟังหน่อยได้ไหม
ไม่ ไอ้ไม้ ไอ้ไม้
จากที่ลูกบ้านหลายฝ่ายมีการร้องเรียนมาให้ตรวจสอบห้อง เอ หกศูนย์แปด ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ธนาคารและนิติได้เข้าไปตรวจสอบเรียบร้อยแล้วค่ะ
ลุงที่อยู่ในรูปเนี่ย เขาเป็นคนเล่นของ อยู่ๆ แกก็เสียสติ เหมือนคนบ้า พอเวลาผ่านไปไม่นาน แกก็เสียชีวิต ของคงจะเข้าตัวแกละมั้ง
แต่ชื่อเจ้าของห้องเป็นผู้หญิงนะคะ
ลูกสาวลุงแกเอง เขาเสียชีวิตไปแล้ว จากอุบัติเหตุรถชน พอไม่มีคนผ่อนต่อ ห้องก็ถูกยึดแบบนี้แหละครับคุณ
เมื่อคำตอบถูกเฉลยออกมา สิ่งที่ค้างคาใจจะจางหายไป หลงเหลือเพียงคำถามที่ถูกตั้งขึ้นมาใหม่ยังไม่มีที่สิ้นสุด ความอยากรู้ ความค้างคา จะติดอยู่ในตัวมนุษย์ต่อไป <laughs>